สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉันไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย ฉันไม่สบาย ฉันป่วย ฉันป่วยเป็นแบบกรดไหลย้อน หมอว่าฉันอาจจะเครียดลงกระเพาะ หรือไม่ก็แบบ กินกาแฟตอนเช้าว่าแก แล้วไม่มีอะไรแบบรองท้องอะ่ะ มันก็แบบเป็นกรดไหลย้อน ฉันป่วย ฉันหนาว ฉันใส่เสื้อกันหนาวฉันหนาว ฉันป่วย ฉันกินน้ำข้าวต้ม แล้วฉันก็กินโวล เหมือนเดิม กินแล้วตาสว่างสดชื่นผสมซิงค์มึงหายเจ็บหายป่วยหายไข้ วันนั้น วันนั้นมีคนถามฉันว่าแบบ แก แกได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่อ่ะ ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เลยอ่ะ ฉันอยากได้ค่าโฆษณามาก เนี่ย โวเนี่ย แกต้องเข้าค่าโฆษณาให้ฉันบ้างนะ ไปซื้อเซเว่นมีขายสิบบาท แกไปตำกันมา แบบ ข้าวต้ม ข้าวต้มคนป่วย ฉันไม่มีอะไรจะอัปเดตอ่ะ คลิปลงคลิปเรียวฉันก็อยากจะลงนะ แต่สังขารฉันไม่ไหวอ่ะ เมื่อไหร่โฆษณาฉันจะเข้าก็ไม่รู้ ดาวเดิมไม่มีใครกดให้ฉันเลยอ่ะ เขากดแล้วเสียตังค์เนาะ ใครจะกดให้ฉันล่ะ โอเคนะทุกคน เราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย อย่าลืมกินกันนะ โว้โว้โว้